SVOLT ผู้ผลิตแบตเตอรี่ของจีน ได้จัดพิธีวางศิลาฤกษ์โรงงานแบตเตอรี่โมดูลแห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ณ จังหวัดชลบุรี เมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับ โดยเป้าหมายเข้าถึงตลาดยานยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วของภูมิภาค รายงานได้ระบุครับว่าบริษัท SVOL ที่เข้าสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างสอดคล้องกับกระแสบริษัทยานยนต์ไฟฟ้าของจีน เช่น GWM SAIC และ BYD ที่เข้ามาตั้งโรงงานผลิตในท้องถิ่นของประเทศไทย ขณะที่ตลาดยานยนต์ไฟฟ้าในภูมิภาคมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง การหลั่งไหลเข้ามาของบริษัทจีนเป็นผลจากหลายนโยบายสนับสนุนของรัฐบาลไทย ซึ่งกำหนดเป้าหมายว่า 30% ของยานยนต์ทั้งหมดที่ผลิตในประเทศไทย เป็นรถยนต์ไฟฟ้าไปในปี 2030 โดยไทยดำเนินมาตรการต่างๆ ซึ่งกระตุ้นการลงทุนห่วงโซ่อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด เพื่อบ่มเพาะความสามารถทางการแข่งขันในหมู่ประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รายงานระบุต่อครับว่าโรงงานแห่งใหม่ของ SVOL ที่จะก่อสร้างเสร็จในต้นปี 2024 และผลิตแบตเตอรี่โมดูล 60,000 ชุดต่อปี รวมถึงมีแผนขยับขยายการดำเนินงานจัดเก็บพลังงานและการรีไซเคิลอย่างค่อยเป็นค่อยไป พร้อมกับจัดตั้งอุปทานเซลล์ที่มีประสิทธิภาพในท้องถิ่นผ่านการรีไซเคิลแบตเตอรี่ ท่านหยางหงซิน ประธานและ CEO ของบริษัท SVOLT เน้นย้ำบทบาทนำร่องของไทยในฐานะศูนย์กลางระดับภูมิภาค ด้านการผลิตและส่งออกยานยนต์ทำให้ SVOLT มีโอกาสยอดเยี่ยมในการขยับขยายในต่างประเทศและการเติบโตทางธุรกิจ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยในกรุงเทพระบุครับว่ายอดจำหน่ายยานยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ทั้งหมดในไทยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเป็น 50,000 คันในปี 2023 ซึ่งเพิ่มขึ้นร้อยละ 271.6 เมื่อเทียบกับปีต่อปี จากยอดจำหน่ายในปี 2022 ซึ่งอยู่ที่ 13,454 คัน นายวิษณุทัพเที่ยง หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงอุตสาหกรรมได้เปิดเผยครับ ว่าไทยยินดีต้อนรับกลุ่มบริษัทจีนที่เข้ามาลงทุนในอุตสาหกรรมยานยนต์รุ่นใหม่ และทำให้ไทยเป็นฐานการผลิตในอาเซียน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวซินหัว